คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Easy Bet 711 นะเกม3ผู้เฒ่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมอ่านชื่อก่อนผมลืมชื่อว่ะ แป๊บนึงนะThree Star Fortune นะครับไป ค่าย PP นะ งบมาก็ไม่เยอะ 8K เพราะฉะนั้นก็เอา60ก็แล้วกัน ดูนิดนึงตำลึงแพงสุดลูกท้อป่ะหรือดอกบัววะ ป้าย น้ำเต้า ปูปลา อันนี้จะเป็นอาแปะเป็นวาย เทพเจ้าสามองค์ สักอย่าง ถ้ามันได้ก็จะได้ respin เคยเล่นแล้วแหละเกมเนี้ย คิดยังไงไม่รู้อยากเล่นอีกที quick spin ไปครับ พี่มันโหดอยู่ในโหมดคิตตี้ จ่ายจากขวามาซ้ายด้วย ขอบวชสักบวช <laughs> จะบวชอะไรวะ อะไร ขอบวกสัก 3K 11K ได้เลิก522มาละ1ตัว ถ้า respin ก็ต้องตามหาอาแปะแถว2กับแถว4อีก มันถึงจะได้ respin เพิ่มแล้วมันจะเป็นวายแน่นๆดอกบัวมา กริบ เฮ้ยมาหนึ่งตัวมาหนึ่งตัว อะไรอะเอาสีแดงมา โอ้360ครับ ตุงตุง เกมนี้ไม่มี free game นะ มีแค่ respin เฮ้ยตำลึงโอ้ พูดไป2ไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึง มาดิแปะ พูดถึงแปะอะไรก็คิดถึงแต่แปะนอนทุกทีเลยวะ คัมภีร์โอ้ มันป้ายหรือคัมภีร์วะ มาละมาครบ3ตัวสักทีดิ อะไรครับ มา โอ้ เพื่อ ไป ไม่ลุ้นแล้ว มาจะมาก็มา จะมาก็มา จะ มาก็มา690 หนึ่งตัว เรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมา เฮ้ยมาสองแล้วว่ะ แบบนี้ค่อยน่าลุ้น แถวแรกขอตัวแพงโอ้โหกวนตีน แต่ก็น่าจะแตกอยู่มั้งโอ้แค่ไนซ์ครับ1,000มีแต่ตัวหนังสืออะ เรียกเพื่อนมา เกือบหลับ ตามเพื่อนมาแปะ เรียกน้ำเต้าแตกปะ รับไปก่อน1,032ตามเพื่อนมาครับ แปะครับ มึงมาให้มันพร้อมกันอยู่วะ สามัคคีกันหน่อยลูกพี่ เฮ้ยผมว่าต้องขึ้นเบ็ดว่ะตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่90ไปเลยครับ มันดึงเกมอะ นั่นแหละ มาหน่อยสักที อ้าว จะหลับแล้วครับ โอ้ยังไวเลยขึ้นเบ็ด แปะไม่โผล่เลยอะ โอ้ เหงา เหงาไปดิ มีใครอยู่ไหม แปะแม่งโคตรดูดเลย จะหมดแล้วเฮ้ย อะเฮือ อยากย้ายครับ เจ็บเฉย กะมาขำๆหมดเลย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย